สวัสดีครับ พบกับ CT Music Shop อีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นตัว Firehawk อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่แล้วที่เรารีวิวไปให้ดูเนี่ยจะเป็นตัวเฟิร์มแวร์เก่า แล้วก็เป็นตัวแอปพลิเคชันตัวแรกของมันนะครับ แต่ตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันอัปเดตออกมา ซึ่งเพิ่มฟังก์ชันตัว Looper Looper ที่เอาไว้อัดแล้วก็เอาไว้เล่นแจมอย่างเงี้ยครับผมเพิ่มเข้ามาก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเพิ่มรีวิวตัว Looper ให้ดูกันนะครับผม ครับก็ในแอปเวอร์ชันใหม่นะครับจะมีตัว Looper อยู่ที่ตรงนี้นะครับครับผมก็ตัวเนี้ย Looper เนี่ยเราสามารถย้ายตำแหน่งได้ก็คือ หนึ่ง ไว้หน้าสุดได้ หรือจะไว้หลังสุดก็ได้นะครับผมคือถ้าไว้หน้าสุดเนี่ยเวลา Looper มันจะอยู่ก่อนเอฟเฟกต์อื่นๆ เวลาเราอัด loop อะไรแล้วเรามาเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทีหลังเนี่ย Looper ก็จะเสียงเปลี่ยนไปด้วยนะครับแต่ถ้าเราเอาไว้หลังสุดเนี่ยถ้าเราอัดแล้วเรากดเหยียบเปลี่ยนเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นเนี่ยเสียงของ Looper เนี่ยจะยังเป็นเสียงตอนแรกที่อัดอยู่ โดยส่วนมากเขาก็เลยนิยมไว้หลังสุดนะครับเนี่ยครับกดค้างแล้วมันสามารถเลื่อนมาตรงนี้ได้อย่างเงี้ยครับ ในส่วนการปรับนะครับก็จะมี playback level ก็คือความดังความดังของตัว loop นะครับ แล้วก็ overdub level ก็คือความดังในการอัดทับนะครับ แล้วก็ตัว เอช พี frequency นะครับเหมือนเป็น high pass นะครับ แล้วก็จะมี แอล พี เหมือนเป็น low pass นะครับ ก็สามารถเหมือนกับตัดความถี่ของตัวเสียง loop ได้นะครับผม อย่างแรกเวลาเราใช้งาน looper เนี่ยให้เรากำหนดก่อนว่าเราจะใช้ปุ่มไหนเป็น loop เช่นผมกำหนดไปที่ foot switch สองนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเปลี่ยนสี อ่า เป็นสีขาวแล้วครับ เนี่ยครับ ก็คือตอนนี้ปุ่มนี้คือการใช้งาน looper ถ้าเรากดทีหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มอัดครับผม ถ้าเรากดอีกทีมันก็จะปิด loop แล้วก็เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรากดอีกทีมันก็จะอัดใหม่ กดอีกทีก็จะหยุดอัดแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเรากดสองทีมันจะเป็นการหยุดครับ ถ้าระหว่างหยุดเนี่ยเรากดทีหนึ่งมันก็จะเป็นการเริ่มเล่นใหม่ แต่ถ้าระหว่างหยุดเรากดค้างเนี่ยมันจะเป็นการลบ loop นั้นนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ แต่ถ้าเกิดระหว่างที่มัน play อยู่เนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเรากดค้างเนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือน reverse delay ครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ดูนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เรากำหนดปุ่มนี้ให้เป็น loop นะครับ ส่วนปุ่มนี้ผมกำหนดเป็น overdrive อันนี้เป็น chorus อันนี้เป็น delay ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเรากดปุ่มนี้เพื่ออัดนะครับ one two three four ครับเนี่ยครับสีเขียวสีเขียวนี่ก็คือมันกำลังเล่นอยู่นะครับ ส่วนถ้าตะกี้รอบแรกเป็นสีแดงคือมันกำลังอัด ถ้าเรากดอีกทีสีส้มคือเราอัดทับอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราอัดทับอีกลายใส่คอรัสด้วย กลับมาเป็นสีเขียวอีกครั้งคือเราไม่ได้อัดแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็แต่ถ้าเรากดสองครั้งเนี่ยมันจะหยุด นะครับ คือหยุดละ แต่ถ้าเรากดอีกทีมันก็จะเล่นใหม่ ทีเนี้ยถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะเข้า Effect Reverse เนี่ยครับ ถ้าเรากดค้างอีกทีมันจะปิด Effect Reverse เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้อิสระระหว่างเล่น อย่างเงี้ยครับ ผมใส่เสียงแตกแล้วก็ใส่ delay เข้าไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะโซโล่ไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าเราไม่อยากเล่นแล้ว เรากดหยุด เราอยากเอาใหม่เนี่ย เรากดค้างเป็นการลบ เนี่ยครับ ก็คือการใช้งานคร่าวๆของฟังก์ชัน Looper ในตัว firehawk fx นะครับ